เชิญวันนี้เล่นเกมดีกว่าไปโดดเรียนนะ เชี่ยแม่งเวลาว่างเยอะเลยนี้ ไปโดดเรียน ไปก่อนหน้านั้นไปกินข้าวแล้วกันเออ เฮ้ยเชี่ยสาวด้วย
หล่อจังเลยอ่ะก็ได้หมดทั้งสามคน มั่ว
แม่งสวยจัดเลยว่ะ จริง แม่ง
อืม
เอางี้เราไปจีบมันปะ
ไป ใครเริ่มก่อนวะ
ไอ้เหี้ยใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอ่ะไม่
ไม่ใช่กูเหมือนกัน
เอางั้นมึงเลย
มึงไป
เชี่ยกูก่อนเลยวะเชี่ยกูไม่
เออมึงเลยเนี่ย ไป
กูไม่กล้าเว้ย
ไป ไป
ผมว่าไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเว้ย ผมอะ ทั้งหล่อและแข็งแรงคุณอะสนใจไหม
แต่กูไม่ยังเฟี้ยวเลยว่ะ
เหี้ยไม่อย่างเสี่ยวเดี๋ยวกูแสดงเอง ผมว่าไม่ได้หล่อเว้ยสนามรบผมไปมาหมดแล้วอย่างเช่นเวียดนามผมหรือเพื่อนสามคนผมก็รอนมาหาคุณ
ท่านนายพล ศัตรูล้อมรอบเราไว้แล้ว เราเหลือกองทหารไม่กี่นายแล้วครับท่านนายพล
ไม่เป็นไรบุก
ท่านนายพล
ไม่เป็นไร
ไม่
ไม่เป็นไร
กระสุนเราหมด
จริงเหรอ เออหมดแล้วทุกอย่างแล้วเออ อย่าเพิ่งโม้ จีบกันต่อ
เชื่อไม่ได้เรื่องเลยว่ะเลยไป มึงจะรักกูปะ ถ้ามึงไม่รักกูอ่ะ แต่กูเล่นของใส่แม่งเลย ได้ถ้ามึงเล่นกูอย่างนี้ใช่ปะ ฮะ กูมีของ อยากให้กูเสกผีหมูเด้าใส่ท้องมึงแล้วกัน ผีหมูเด้า
ผีมันเอาที่อะไรเป็นยาอ่อน
ไอ้เหี้ยแม่งอะไรของมันเนี่ยมีผัวแล้วไม่บอกกู